เรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพกับผมนายสุรเดช จิรัฐิติเจริญสมาชิกวุฒิสภานะครับวันนี้เองผมขออภิปรายนะครับพระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจ ที่รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พ.ศ. สองพันหกสิบสี่ ท่านประธานครับก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเหตุการณ์โรคระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับเราประเทศเราระบาดถึงระลอกสามแล้วระลอกหนึ่งระลอกสองและระลอกสามซึ่งระลอกสามนี้มีความรุนแรงมากนะครับทำให้ส่งผลกระทบ อย่างเป็นวงกว้างและยาวกว่าที่คาดการไว้ รวมทั้งถึงส่งผลด้านเครดิตการเงินของประเทศเป็นอันมากนะครับตอนนี้เองประชาชนเดือดร้อนเป็นอันมากนะครับจึงมีต้องมีมาตรการที่ทางการเงินช่วยเหลือให้สภาพคล่อง นะครับเพราะว่าโดยเฉพาะการลดภาระหนี้นะครับของผู้ประกอบการเพราะผู้ประกอบการนั้นดำเนินธุรกิจนะครับในเมื่อเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีการเคลื่อนไหวของการจับจ่ายใช้สอยนะครับทำให้เศรษฐกิจการค้าขายฝืดเคืองนะครับจึงนำมาซึ่งเอ่อเป็นการจึงทำให้มีมาตรการในการเปิด ให้ผู้ประกอบการโอนทรัพย์สินชำระหนี้แก่สถาบันการเงินได้ซึ่งมีมาตรการทางรัฐบาลทำนะครับโดยมีเงื่อนไขในการซื้อคืนในราคานะครับที่โอนไปหรือมีการมีสิทธิ์ในการเช่าทรัพย์สินกลับคืนให้กับผู้ประกอบการธุรกิจได้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสภาพคล่องหรือการผิดนัดชำระหนี้นะครับอันส่งผลต่อฐานะการเงินของสถาบันการเงินนะครับซึ่งมีผลต่อเสถียรภาพการเงินนะครับต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างรุนแรงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาลุกลามบานปลายนะครับรวมถึงจะต้องทำโดยเร่งด่วนจึงมีซึ่งไม่อาจหลีกเลี่ยงได้จึงมี เป็นออกพระราชกำหนดฉบับนี้ขึ้นมานะครับซึ่งผมเองก็ขอชื่นชมรัฐบาลนะครับที่มีความกล้าหาญและมีความรวดเร็วในการตัดสินใจในมาตรการออกพรกฉบับนี้นะครับในวงเงิน สามแสนห้าหมื่น ล้าน นะครับเพื่อในการช่วยเหลือฟื้นฟูนะครับผู้ประกอบ ธุรกิจนะครับที่ผลกระทบจากโควิดรวมถึงจากมาตรการนะครับที่รัฐบาลได้กำหนดให้ประชาชนปฏิบัติอันเนื่องจากการระงับยับยั้งและแก้ไขปัญหานะครับอย่างเช่นในการล็อกดาวน์ในการปิดสถานที่บริการต่างๆนะครับซึ่งอันนี้คือผลกระทบจากการธุรกิจก็ดีผลกระทบจากที่รัฐบาลออกมาตรการนะครับก่อนหน้านี้ในระลอกที่หนึ่ง มีมาตรการล็อกดาวน์หรือระลอกสามนะครับมีมาตรการต่างๆนะครับซึ่ง ประชาชนได้เดือดร้อนเป็นมากรวมกระทั่งถึงผู้ประกอบธุรกิจด้วยนะครับจึงมีรัฐบาลจึงออกพรกฉบับนี้เข้ามาช่วยเหลือ ท่านประธานครับก็พรกฉบับนี้นะครับก็เป็นพรกซึ่งให้อำนาจนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมีอำนาจในการกู้ยืมเงินแก่สถาบันการเงินนะครับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อปี นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อปีเพื่อให้สถาบันการเงินนั้นนำไปให้ผู้ประกอบการกู้ยืมเงิน นะครับในอัตราร้อยละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ท่านประธานครับเห็นไหมครับว่า รัฐบาลนะครับโดยให้แบงก์ชาตินะครับไปให้สถาบันการเงินกู้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วปล่อยให้สถาบันการเงินไปกู้กับ ประชาชนผู้ประกอบธุรกิจไม่เกินร้อยละห้าต่อปีอันนั้นคือถือว่าให้เปล่าแล้วแต่ว่าทางสถาบันการเงินต้องไปบริหารจัดการเองนะครับโดยคิดผู้ลูกค้าไม่เกินร้อยละห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็มีสองวงเงินนะครับวงเงินทั้งหมด สามแสนห้าหมื่น ก็มีสองมาตรการคือมาตรการที่หนึ่งนะครับในการสนับสนุนให้การช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น ล้าน และมาตรการที่สองนะครับในการสนับสนุนการโอนสินทรัพย์นะครับหลักการเพื่อชำระหนี้ไม่เกินหนึ่งแสนละหนึ่งแสนล้านโดยผ่าน บรรษัทสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อย หรือบสยที่เราพูดกันนะครับโดยที่สองมาตรการนี้ นะครับรวมกันแล้วเนี่ย สามแสนห้าหมื่น ก็สามารถ ใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งมากได้แต่ทั้งหมดทั้งสองมาตรการแล้วต้องไม่เกิน สามแสน ห้าหมื่น ล้านซึ่งถือว่าเป็นมาตรการที่รัฐบาล กล้าตัดสินใจรวดเร็วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าปล่อย ล่าช้าหรือบานปลายไปจะทำให้มีผลกระทบ กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะภาคเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการธุรกิจหรือ เอส เอ็ม อี นะครับซึ่งมีค่อนข้างจะเปราะบางนะครับโดยเฉพาะวิกฤตเศรษฐกิจเช่นนี้นะครับ ท่านประธานครับมาตรการต่างๆที่รัฐบาลมีนะครับผมขอพูดบางมาตราที่เกี่ยวข้องหรือสำคัญนะครับอย่างเช่นมาตราหกนะครับในมาตราหกของพรกฉบับนี้นะครับในการช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจนั้น หลักสำคัญคือนะครับในการยกเว้นค่าธรรมเนียมเพราะว่าหนึ่งค่าธรรมเนียมในการจำนองปกติในการจำนองเนี่ย จำนองการกู้ยืมเงินก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยหนึ่งล้านบาทค่าธรรมเนียม หนึ่งหมื่น บาท กู้จำนองหนึ่งเอ่อสิบล้านค่าจำนอง หนึ่งแสน บาท นะครับถ้าโอนไปโอนมาค่าธรรมเนียมกินหมดนะครับหรือแม้กระทั่งค่าธรรมเนียมเนื่องจากโอนทรัพย์สินถ้าเกิดกรณีที่ว่า ลูกหนี้หรือผู้ประกอบธุรกิจไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะครับต้องโอนทรัพย์สินได้ทั้งทั้งที่ธุรกิจเขาไปไม่ได้ต้องเสียค่าในโอน ทรัพย์สินด้วยดังนั้นเองก็ถือว่าต้องขอบคุณรัฐบาลในการในการยกเว้นนะครับหรือเวฟค่าธรรมเนียมอย่างนี้นะครับเพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนแล้วนะครับทำให้ เป็นไม่ลดภาระทำให้การลดภาระของประชาชนเป็นสำคัญนะครับส่วน มาตรการที่หนึ่งนะครับเรามีสองมาตรการของพรกฉบับนี้นะครับพรกมาตรหมวดที่หนึ่งนะครับมาตรการสนับสนุนการให้สินเชื่อผู้ประกอบธุรกิจ นะครับในมาตราสิบนะครับมาตราสิบบอกว่าเงินที่สถาบันการเงินได้ต้องนำไปให้ผู้ใช้แก่ผู้กู้ให้ให้ให้กู้ยืมแก่ผู้ประกอบการนะครับที่ไม่มีวงเงินสินเชื่อกับสถาบันการเงินท่านประธานครับข้อนี้สำคัญมาก สำคัญมากอย่างไรนะครับเราเองเนี่ยทุกคนทำธุรกิจนะครับต้องมีสถาบันการเงิน ต้องกู้ยืมเงินอยู่แล้ว นะครับแต่ว่า บอกว่าเอาเงินซอฟต์โลนตัวนี้นะครับดอกเบี้ยไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กู้ยืมเงินให้สถาบันการเงินให้ผู้ประกอบธุรกิจไปกู้ยืมเงินโดยมีเงื่อนไขว่าที่ไม่มีวงเงินสินเชื่อกับสถาบันการเงินได้อย่างไรนะครับเหตุการณ์ปกติคุณยังไม่ได้ใช้เลยถ้าเหตุการณ์วิกฤตอย่างนี้คิดหรือว่า สถาบันเงินจะปล่อย ให้ผู้ประกอบการธุรกิจกู้ในวิกฤตอย่างนี้ ต่อให้ต้นทุนสถาบันการเงิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้มาปล่อย ห้าเปอร์เซ็นต์ กำไร หลายร้อยเท่าตัวต่อให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ปล่อยเพราะ ทางสถาบันเงินต้องรับความเสี่ยงด้วยดังนั้นเองข้อนี้ยังสงสัยว่าทำไมบอกว่าต้องไม่มีวงเงินที่สินเชื่อกับสถาบันการเงินแล้วจะปล่อยโครงการนี้ได้อย่างไรนะครับในตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนข้อที่สองว่า ก็ไม่ให้เกินวงเงินที่เกินห้าร้อยล้านเพราะว่า เราต้องการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี นะครับถ้าผู้ประกอบการธุรกิจเกินห้าร้อยล้านก็ไม่ใช่ เอส เอ็ม อี แล้วเป็นรายขนาดกลางขนาดใหญ่ก็มีสามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือมีสายป่านที่ยาวนะครับแล้วตอนนี้เราช่วยผู้เปราะบางผู้ประกอบธุรกิจ นะครับก็ผมเองขอตั้งข้อสังเกตนะครับในส่วนมาตราสิบนะครับวงเล็บหนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับที่ว่าไม่มีวงเงินสินเชื่อกับสถาบันเงินนั้นเราจะปล่อยได้อย่างไรนะครับในในภาวะปกติแล้วก็ยังไม่ปล่อยถ้าเกิดวิกฤตอย่างนี้คุณจะปล่อยได้ไงนะครับในส่วนของมาตราสิบ ส่วนมาตราสิบเอ็ดนะครับส่วนมาตราสิบเอ็ดนั้น นะครับมาตราสิบเอ็ดบอกว่าสถาบันการเงินต้องดำเนินการให้กู้ยืมเงินกับผู้ประกอบธุรกิจนะครับ อันดับแรกนะครับคือคิดอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยไม่เกินร้อยละห้า นะครับซึ่งผมกราบเรียนมาแล้วว่าร้อยละห้าต้นทุนของสถาบันการเงินจากแบงก์ชาติ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาปล่อยร้อยละห้า สถาบันการเงินก็กำไรอยู่แล้วแต่ว่าความเสี่ยงต้องวิเคราะห์ลูกค้า เป็นอย่างดีนะครับโดยที่เงื่อนไขว่าสองปีแรก ห้ามคิดดอกเบี้ยเกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับสอง สองปีแรกไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ แต่ปีที่สามที่สี่ที่ห้าอาจจะร้อยละเจ็ดร้อยละแปดร้อยละเก้าแต่ถัวเฉลี่ยแล้วไม่เกินร้อยละห้าโอเคธุรกิจก็เป็นไปได้ในเพราะอย่างนี้นะครับแล้วก็บอกว่าปลอดดอกเบี้ยหกเดือนแรก โดยที่หกเดือนแรกนั้นดอกเบี้ยภาระดอกเบี้ยนั้น โดยรัฐบาลหรือแบงก์ชาติเป็นผู้รับผิดชอบส่วนหนึ่งนะครับแต่ที่ผมกังวลหรือคำนึงถึงนะครับในเรื่องของให้คำนึงถึงวัตถุประสงค์นะครับในการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบธุรกิจ ที่ประสบปัญหาหรือได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากการระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างกว้างขวางและทั่วถึงเป็นสำคัญข้อนี้สำคัญมากครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะที่ผ่านมานะครับ สถาบันการเงินนะครับอย่างที่ตัวแทน กรรมาธิการต่างๆได้ให้ความสังเกตแล้วนะครับผมขอเสริมเล็กน้อยนะครับว่า พอให้ช่วยเหลือนะสถาบันการเงินนั้นจะให้เฉพาะรายที่มีความแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าเขาคิดว่าเขาปล่อยแล้วหนี้เขาไม่เสีย แต่ที่อ่อนแอหรือเปราะบางสถาบันการเงินจะไม่ปล่อย ดังนั้นเองเราจะให้ทางรัฐบาลหรือแบงก์ชาติจะนโยบายหลักเกณฑ์การปล่อยสินเชื่อนั่นอย่างไรทั้งๆที่สถาบันการเงินก่อนหน้านี้ซอฟต์โลนรอบที่แล้วเนี่ยคุณคิดลูกค้า สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คุณคิดถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะพิจารณานะครับอย่างกว้างขวางและทั่วถึงอย่างไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลหรือเงินก้อนนี้หรือพรกฉบับนี้ ออกมาเพื่อ ช่วยเหลือ ผู้ประกอบธุรกิจกลุ่มเปราะบาง ดังนั้นเองเราจะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางอย่างไรนะครับไม่ใช่ว่าสถาบันเงินปล่อยให้กับลูกค้าที่มีแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับลดต้นทุนนะครับแต่กลุ่มเปราะบางไม่ไม่ช่วยนะครับดังนั้นเองก็ก็ฝากว่าเรามีหลักเกณฑ์นะครับในการ ช่วยเหลือในการปล่อยกู้นะครับในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนอย่างไรนะครับต้องให้ชัดนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าเอาเงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านนะครับไปช่วยผู้แข็งแรงนะครับปล่อยให้ผู้เปราะบางหรืออ่อนแอ นะครับจมหายไปนะครับก็ฝากในมาตราสิบเอ็ดซึ่งถือว่าเป็นสาระสำคัญนะครับส่วนมาตราสิบสามนะครับที่บอกว่าให้บรรษัท ประกันสินเชื่อขนาดย่อม หรือบสยที่เราพูดถึงกันนะครับวัตถุประสงค์คือให้เป็นนายประกันประกันแทนนะครับประกันแทนโดยที่ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่คิดค่าธรรมเนียม หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปีความหมายอย่างไรนะครับผู้ประกอบธุรกิจนั้นจะกู้เงินหนึ่งร้อยบาทนะครับบอกอาหลักประกันมา บางทีหลักประกันนั้นผู้ประกอบธุรกิจอาจจะไม่มีหรือไม่มีพอหรือติดภาระอื่นแล้ว นะครับก็ กฎหมายพรบฉบับนี้ก็ให้บสยเป็นค้ำประกัน ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือในประกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยคิดค่าฟรีหรือค่าธรรมเนียมในการค้ำประกัน หนึ่งจุดเจ็ดห้า อันนี้ถือว่าเหมาะสมนะครับเพราะทำให้เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการนะครับสามารถมีออกซิเจนหรือมีแหล่งทุนเพื่อที่จะประคองธุรกิจนั้นต่อไปได้อันนี้ก็ขอชื่นชมในการข้อกำหนดของพรกฉบับนี้นะครับโดยที่ตามมาตราสิบสี่นะครับบอกว่ามาตราสิบสี่ว่าถ้าหากบรรษัทหรือบสยขาดสภาพคล่อง นะครับก็ กระทรวงการคลังก็ช่วยเหลือนะครับเติมให้มีประสิทธิภาพให้หมุนเพียงพอแล้วก็ขาดทุนอย่างไร นะครับก็ตั้งงบประมาณชดเชยไปนะอันนี้ก็ถือว่า ทุกคนมีส่วนร่วม ทั้ง ผู้ประกอบธุรกิจทั้งสถาบันการเงินทั้งบสย ทั้ง ธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งกระทรวงการคลังและ รัฐบาลนะครับถ้าทุกคนมีส่วนร่วมนั้นไม่ถ้าเกิดให้รับฝ่ายเดียวเนี่ยความสมไม่มีประสิทธิภาพไม่มีอันนี้คือเป็นเหตุผลที่ เห็นด้วยและสนับสนุนนะครับแล้วก็ในมาตราสิบห้านะครับก็ให้บสยนั้นก็นอกเหนือจากทำหน้าที่บสยแล้วก็สามารถรับโอนทรัพย์สินในกรณีรับโอนนะครับเป็นในฐานะเป็นไปตาม เป็นไปตามบริษัทบริหารสินทรัพย์นะครับตามกฎหมายว่าด้วยบริหารสินทรัพย์ได้นะครับก็ถือว่า มาแก้กฎหมายให้ให้ cover นะครับว่าสามารถแปลงสภาพจากบสยนั้นเป็นสถาบันเงินแทนนะครับเพื่อที่จะเข้าหลักเกณฑ์ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับส่วน มาตรการที่สองนะครับซึ่งพรกฉบับนี้มีสองมาตรการ รายการที่สองนะครับว่าด้วยมาตรการสนับสนุนการโอนสินทรัพย์หลักประกันเพื่อชำระหนี้หรือ เรียกว่าพักทรัพย์พักหนี้ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับไม่ไหวจริงๆในหลักการกู้แล้วต้องชำระถ้าไม่ชำระก็เอาหลักประกันมามาชำระแทนหนี้นะครับแทนหนี้เดิมที่ว่าสมัยก่อนพอหมุนไม่ทัน นะครับหมุนไม่ทันก็ถูกบังคับคดีการ ประมูลสินทรัพย์แล้วก็ไม่ให้สินทรัพย์เสียไปโดยที่เปลี่ยน นะครับเปลี่ยนให้บสย รับทรัพย์สินนั้นไปนะครับโดยที่เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการนั้นสามารถเช่าทำธุรกิจต่อไปได้เพราะว่าถ้าเรา เครื่องจักรหรือโรงงานนะครับถ้าไม่เปิดโอกาสให้ทำนั้นโรงงานนั้นธุรกิจนั้นจะเป็นเศษกระดาษหรือเป็นเศษเหล็กไปแต่ถ้ายังเดินดูต่อไปได้นะครับมันก็สามารถหมุนเวียนได้เพิ่มภาพคล่องได้ถึงอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ก็ดีกว่าเป็นเศษเหล็กหรือเป็นโรงงานร้างดังนั้นเองหลักเกณฑ์นี้ถือว่าหลักเกณฑ์ที่ดีนะครับที่ให้ ผู้ประกอบการรายเดิมที่โดน โอนทรัพย์สินนั้นสามารถดำเนินธุรกิจได้ทำให้เงินหมุนเวียนได้ไม่มากก็น้อยและยังสามารถที่จะ โอนไปนะครับแล้วก็สามารถซื้อคืนได้แล้วก็สามารถในราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรมนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับส่วนผมเองก็มีข้อเสนอนะครับบางประการเล็กน้อยคือนะครับหนึ่งอันดับแรกนะครับก็ต้องดูในการเข้าถึงนะครับการเข้าถึงแหล่งเงิน ให้อย่างทั่วถึงและกว้างขวางเป็นธรรมอันนี้ที่ผมกราบเรียนแล้วว่าอันนี้คือสำคัญมากนะครับสำคัญมากและอีกข้อหนึ่งคือคุณต้องให้พิจารณา ผู้ประกอบการธุรกิจที่มีศักยภาพของธุรกิจนั้นสามารถฟื้นตัวได้ถ้าหลังวิกฤตถ้าบางทีเนี่ยนะธุรกิจบางอย่าง ขนาดยังไม่มีวิกฤตเศรษฐกิจก็ไปไม่ไหวแล้ว นะครับไปไม่ไหวแล้วบางทีต้องมีสามกลุ่มกลุ่มที่ว่า ถึงไม่มีวิกฤตเศรษฐกิจก็ไปไม่ไหวก็ไม่ควรจะช่วย กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองเนี่ยจะมีวิกฤตหรือไม่วิกฤตก็สามารถยืนได้ตัวเองนะครับแต่กลุ่มที่สามเนี่ยสำคัญคือ ถ้าปกติเขายืนได้ นะครับแต่ถ้ามีวิกฤตนั้นก็ไปไม่ได้ดังนั้นเองควรจะช่วยกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่มีศักยภาพในการธุรกิจถ้าได้รับการช่วยเหลือตามพรกฉบับนี้นะครับทั้งฟื้นฟูต่างๆน่าจะทำให้ เศรษฐกิจนั้นไปได้ทำให้ขับเคลื่อนธุรกิจนั้นไปได้อย่างดีนะครับก็สรุปนะครับก็ผมในฐานะสมาชิกวุฒิสภาคนหนึ่งนะครับก็เห็นด้วยในการพรกฉบับนี้นะครับในการฟื้นฟูหรือช่วยเหลือผู้ประกอบธุรกิจให้รับผลกระทบครับขอบคุณครับ